สบายดีพี่น้องปังปาย นี่สร้างอำเพิ่นไป สร้างโอมพี่น้องเพิ่นไป
มาได้
เบิ่งผู้เฒ่าอยู่ผู้เดียวเด้พี่น้องเอ้ย
อาหารตะบนล่อดังไปไปต่อต่อ
คนบ่มีลูกบ่มีผัว
ไม่ที่เคย
อยู่ผู้เดียวลูกหลานก็บ่มีพี่น้องเนาะ อันนี้เฮือนชานบ้านช่องมงเพิ่นอยู่เด้พี่น้องเด้อ นี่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 
เหมือง ฮะ
อยู่ผู้เดียวบ่มีลูกบ่มีเต้าพี่น้องเอ้ยจักข้าวน้ำจักมีหรือบ่ แต่ว่าเพิ่น
ตอนเดียว
ก็เอาให้หลายเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ยลูกพี่โอม สร้างโอมเพิ่น
ฮะ ตะบรางโฮมได้เมืองอะคือโชว์ได้
เจ้าเจ้า
อืม
ข้าวน้ำจำปาเด้แม่เฒ่าเจ้ายังมีอยู่บ่
โตโยคุตะบนดอย คุอดช่องนาวไปตะบนตีนาตะบนอ่อนคนองจินวะ
โอ
อืม้ โยตะบนอ่อนจีเจือไปแชกจานังดงนังวีนเนี่ยกี้ก็ไป
นี่ข้าวน้ำก็บ่มีพี่น้องเอ้ย
ข้าวขาดแรงแกงขาดง่าย
แต่ว่า อือ
ยาตองอาญาน้อง ออนอาญาอ่อนคนน้องมะ
เพื่อนชาตินี้จักคนทางใดมาช่วยเหลือทั้งไทยแน่ลาวแน่แล้วแล้ว
แต่ อันนี้ก็มีคนมาช่วยเหลือได้พี่น้องเอ้ยนี่
โอ้ย
ก็อยู่สถานการณ์ก็พออยู่ได้พี่น้อง
ออนอาญาช่วยคนน้อง
สี่เมตรความยาวนี่สี่เมตร แต่ลวงสั้นนี่สามเมตรพี่น้องมงไม่ตูเขาอยู่นี่ อันนี้คือ สร้างเมืองไปเบิ่งพี่น้องแต่ว่าสร้างโอมเพิ่นก็ช่วยก็หลายเทื่ออยู่พี่น้อง แต่ก็บ่ได้ออกรายการให้ เอฟ ซี มาเบิ่งพี่น้องเนาะ
ตูเลยคน
เลี้ยงไก่
อยู่แต่ว่า
โตช่องโต เดี๋ยวนี้ก็ยัง บ่สบายอีกพี่น้องอันนี้อยู่ผู้เดียว
ตักโจมไปที่
เอฟ เพิ่นก็โชว์พี่น้องว่าเป็นป่วยเป็น เจ็บนั่นเจ็บนี่นะแบบพยาธิผู้เฒ่านะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ผู้ใดพี่น้องเนาะที่มี ใจบุญ อยากช่วยเหลือพี่น้องก็ช่วยได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่มงอยู่มงนอนอันนี้ก็ เอฟ ซี คือกันพี่น้องแต่เป็นชุดก่อน ก็บ่ประมาทบุญคุณผู้ที่มีใจบุญพี่น้องเนาะใจกว้างใจกว้างขวาง นี่ลูกหลานผู้ไปเฮ็ดงานก็ช่วยกันพี่น้องคนละเล็กคนละน้อย ก็พอเพิ่นอยู่ได้ อันนี้เสาเฮือนตัวเก่าพี่น้องเอ้ย
หมดเพื่อให้อันไป
บ่มีคนเบิ่งพี่น้อง ลูกเต้าก็บ่มีโสดโสดมาหลายปี นี่พี่น้องเด้อแต่ว่าอันนี้สร้างเมืองให้เบิ่ง รูปภาพ บรรดาวัยรุ่นมันกำลังขึ้นใหม่ให้วัยรุ่นนะพี่น้องเด้อ คันมีผู้มักก็เอาได้พี่น้องเอ้ย
เอาเอาแค่มีผู้มัก
มีลูกคนหนึ่งสองคนก็ยาพอมีลูกมีเต้าพี่น้องเอ้ยแต่นี่คือภาพจริงเลยพี่น้อง
เอาแล้ว
แต่ว่าช่างโอมเพิ่นก็ช่วยอยู่พี่น้องเอ้ยเขานำจำปา เพิ่นก็มายืนแลอยู่แต่ก็บ่ได้ออกคลิป มื้อนี้แหละเป็นมีเป็นมือหยุดงานพี่น้อง อันนี้ช่างเมืองก็ไป
เพื่อนนี่ก็ข้าพเจ้าเลยเป็นคนช่วยเบื้องต้น
นี่ เบื้องต้นหันแล้วก็ เนี่ยเมื่อก่อนนะช่างโอมเนาะ
อืม สามปีขึ้นหลัง
ช่วยเป็นรายสามปีขึ้นหลังพี่น้องเลย
แอมฟ้านี่แม่นนั่นแหละ
นี่
คนหลายคนช่วยเหลือกัน
พอพอพออยู่ได้พี่น้องก็ลูกหลานผู้อยู่ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยพี่น้องช่วยกัน อันนี้ก็แห้งเท่านี่พี่น้องเท่าแล้วก็จักจะอยู่จังไดกินจังได ก็แนวอยู่ผู้เดียวเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาพี่น้อง
เป็นตะ
สิถ่ายเด้อพี่น้องเด้อสิถ่ายคลิปให้เบิ่ง
ว่าเนาะ เอ้ยสิ ว่าไม่ ไปแอนเอ้ยขึ้นแบบอันนั้น
แต่ว่าสร้างโอมเพิ่นก็ช่วยเหลืออยู่พี่น้องก็หลายเทื่ออยู่ข้าวน้ำจำปา เงินทองก็บ่ได้หลายพอได้แก้พี่น้องเอ้ย นี่อันนี้ก็อัน
โอนอันดอกตัด
ลูกหลานพี่น้องผู้เฮ็ดงานอยู่ในไทยเขาช่วยคนละร้อยสองร้อย ก็พอแก้แต่ชีวิตประจำวัน ขาดเคินของอยู่ของกินพี่น้องเอ้ย นี่ทาง เอฟ ซี เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าอยู่ภายในหรือต่างประเทศ ผู้ใด มีเงินมีทองหลายแบบว่าอยากช่วยเหลือผู้ที่ด้อย
เดี๋ยว วันนี้จ้ะ เมือง
ด้อยที่สุดพี่น้องเนาะ
เมือง
เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย
เมือง
โดยโดย
เขาจะช่วยเรือก็ให้ช่วยเรือเอาไฟเอาไฟฟ้าเข้าให้แล้วก็เจาะน้ำ
ถ้าผู้ใดมีว่าอยากคิดจะช่วยเหลือพี่น้องเด้อ
การอยู่การกิน
เอาไฟฟ้าเข้าให้แน่พี่น้องเอ้ย
คือการน้ำไฟฟ้า
ไฟฟ้าก็บ่มี
การอยู่การกินนี่แหละข้าวน้ำจะปลาเป็นของแห้งของยัง
และกัน อัน ไฟฟ้าเนาะและก็น้ำบาดาลก็บ่มีนี่สิ่งที่มันจำเป็นอยู่ในชีวิตแท้ๆพี่น้องเอ้ย
เอออย่าดอง
อืม
ดอกมาดานได้
ห้องน้ำ
เอา เว้าให้เพิ่นฟังได้แม่โต เว้าลาวได้อยู่บ่
ดอก
เว้าลาวหั่นนะเว้าภาษากลาง
ว่าลาว วัน
โดย
จะลุ่ม
เต้ เยอะ บ่มีเขาทุกข์ยากเดี๋ยวนี้
ลูกหลานเด้
ลูกหลานก็บ่มีอยู่นำบ้านนำเมือง
เราบ่มีผัวอยู่
บ่มีผัวพี่น้อง
บ่มีผัว
บ่เคยเอาผัวนะบ่เคยมีผู้บ่าวตั้งแต่น้อยจนใหญ่
เออนะ อืมแต่น้อยเท่าใหญ่ค่อยบ่ได้เอา
อืม
ผัว อ่า
โดย
อาญาเว้ยช่วยได้ ทุกข์เลย
ช่างโอมเพิ่นไปเบิ่งพี่น้อง
ไทยเนาะแต่น้อยเท่าใหญ่โชว์ปานนั้น
เฮือนแล้วบ่ต้องการไม่ได้เฮือนแล้วเฮ็ดคักเลยเนี่ย
เฮือนเนี่ยพออยู่ได้พี่น้องแต่บ่ใหญ่
ปูกระเบื้องแอมผ้านี่แล้ว ต้องการแต่การอยู่การกินนี่ข้าวสารอาหารแห้ง
สามเมตร
น้ำบาดาล ห้องน้ำ ถ้ามีคนยังมาช่วยเหลือ แล้วก็เอาไฟฟ้าเข้าแค่นั้นแหละ
ก็ก็ตาเอ้ยเขาตะปันตะกัดไฟพายอยู่ ตามุดไทยอยู่ <laughs> ก็
ก็เอาไฟฟ้านั่นก็ได้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ก็ได้สำหรับติดตั้งให้มันสว่างสวัยกลางค่ำกลางคืนพอ
ตามุดไทยคงก็เขาตะปันตะกัดเดียนช็อตเขา
เออ เอาก็ถือว่าจบ
เห็นดงมาดานนี่คุยบน
เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
นี่ คลิปนี้ก็ถือว่าหกนาทีแล้วพี่น้อง ถ้า
ตอนแรกทุกที่ชื่อน่ะดงมาดานก็ได้
อืม
อืม
อันพลอยอันเฮียนจะอันแก่เชื่อทุกที่จุมัม
อืม
ช่างลวงเชื่อ
เอาเบิ่ง มาทนี้เด้อพี่น้องเด้อทุกคนเด้อภาคเหนือภาคใต้ภาคกลาง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ภาคกดไลค์กดแชร์กดติดตามในพี่น้องคลิปของสร้างเมือง
ติดตามเฟซโอมเด้อโอมเด้อสั่งโอมเด้อ
แล้วก็สร้างโอมนำพี่น้องอันนี้ไปนำกันพี่น้อง นี่สร้างโอมก็มาเบิ่งพี่น้องก็บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยเข้าก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่ว่ายังมีการยื่นแลอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่ปะบ่ทิมนี่คนเฒ่าอยู่ผู้เดียวพี่น้อง เอาบ๊ายบายทุกคนคิดฮอดทุกคนเด้อบ๊ายบาย ทุกภาคพี่น้อง ขอบใจหลายๆที่รับชมพี่น้อง